อันนี้คือนางเอกใหม่
ได้
นางเอกนี่น้องแพรวค่ะพี่น้องเน็ตไอดอลอีกคนหนึ่งของ หมอลำเสียงวิหคเนาะค่ะ ปัด
ค่ะ
อันหัวตะเดออกช่องไร้สาระเด้นี่หัวตะแบบ เพื่อนหัวตะแบบจุจะเอาน้องแพรวมาออกมันคือหน้ามืดแต่ว่าน้องข่อย เป็นไดน้องแพรวมาอยู่เสียงวิหค
เป็นจั่งใดกะ
ตอนนี้เป็นไดรู้สึกเป็นยังไงบ้างคือหน้ามืดแต่ว่าน้องข่อย
รู้สึก มีความสุขค่ะเหมือนได้อยู่ในครอบครัวคนหลายๆ
เอาคือในครอบครัว
แม่น
บ่ต้องเมียบ้านดอกสันอยู่นี่ล่ะ
บ่ต้องเมือก็ได้ค่ะ
ก้าวแรกเข้ามาเป็นจั่งใด ตื่นเต้นบ่แรกมื้อเอามื้อแรก
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า
พี่อ้อนถามแหน่โอ้โหแต่ได้สัมภาษณ์
โอ้โฮ หนูก็ไม่เคยแบบ ทำงานแบบนี้ด้วยค่ะก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยก็ตื่นเต้นมาก
ย่างเข้ามาแรกเลยย่างเข้ามาตื่นบ่
โอ้ตื่นเต้นตั้งแต่บอสโทรหาแล้วค่ะ
แล้วพอเขาให้ออดิชั่นร้องเพลง
อืม
ทั้งๆที่แบบว่าร้องประจำอยู่แล้วเนาะในติ๊กตอกติ๊กแต๊กนี่ติดตามอยู่เด้
ค่ะ
เราอัน พี่เห็นเด้ เห็นแพรวสั่นมันคือสั่นว่ะ
สั่นอีหลีนะคะ
มันมืออาชีพมันคือสั่นว่ะมือแรก
ทั้งหนูอายทั้งแบบเป็นคนขี้อายด้วย <chuckles> ยอมรับ <chuckles> อีหลีค่ะ
อายเราเตนี่ อายเราเตนี่
แต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบดีขึ้นค่ะ
ไม่ดีขึ้นดีมากเลยน้องแพรวอยู่นี่ดีมากเลยเราเป็นเสียงตอบรับเป็นจั่งใดเสียงตอบรับจาก
เสียงตอบรับ ตั้ง
FC แฟนคลับทักมา
เรื่อยๆค่ะก็มีคนรู้จักเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่จากจุดเดิม
จากจุดเดิมแล้วก็จะอยู่นี้ ตลอด ไม่ <laughs> จะไม่ไปไหนใช่ไหม
ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ค่ะ หวังว่าจะได้เห็นนางเอกอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ลางมือพี่น้องลางมือกับผมยาวลางมือกับผมสั้น ลางมือก็ตื่นกันพี่น้องเลยเป็นแม่เป็นลูกกันอ้าว <laughs> เดี๋ยว ถ้าสมมุติว่าวันไหนเอาวันไหนบอสบอกว่า ให้ใส่ผมยาวแต่งเป็นผู้หญิงความรู้สึกแพรเป็นได
ความรู้สึก
แต่งเป็นผู้ผมยาว ใส่ชุดเป็นผู้หญิงเป็นนางเอกใส่รองเท้าส้นสูงเดินไป แล้วก็ยืนร้องเพลงกับแต่งตัวสบายๆสไตล์หนูอ่ะ มันร้องเพลงมันเกี่ยวกับเสื้อผ้าไหม ของหนูมันเกี่ยวกับเสื้อผ้าไหม
ส่วนตัวหนูเกี่ยวเพราะว่า หนูเวลาแต่งหญิงใช่ไหมหนูจะไม่เคยแต่งไม่เคยใส่ส้นสูงด้วยแล้ว
<laughs> ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เอาแสดงว่าครั้งแรกนี่ที่มัน
ครั้งแรกค่ะ ก็มีระแวงแหน่แบบ
ศูนย์วะตอนเขาบอกว่าใส่ชุดผู้หญิงนะวันแรกใส่ชุดนางเอกเอารู้สึกในใจ
บ่สูนค่ะมันก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เดะแต่ก็
<laughs> ตื่นเต้นแม่นบ่
ก็มีความ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
เราบัดนี้การร้องเพลงกับเก่งๆมันว่าบัดนี้ไม่ใช่ตัวของตัวเองใช่ไหมตอนแรกใช่ไหม
ใช่
อืม
ถึงแบบอุ้ยสูงสูงสิพีกบ่ว่ามันเป็นกังวลไปหมด
เออ
ค่ะ
แต่ออกมาได้ดีนะแบบแพรวเก็บอาการได้ดีมากแล้วก็แบบเออมีไหล่หนึ่งเนาะเล่นกับพี่อ้อนเนาะเล่นเป็นแม่เป็นลูกกันเนาะ
ค่ะแม่นแม่นแม่นพี่แพรค่ะ
เออบัดทีนี้แบบก็ตื่นน้องอยู่เดะ ตื่นหมายความว่าเฮ้ยแต่มันเฮ็ดออกมาแบบ ถามพี่อ้อนนะพี่อ้อนว่าแพรวทำออกมาได้ สมมุติให้คนรู้ว่าตัวเองน่ะในจุดๆนั้นจริงๆไม่เก้อเขินแต่บางครั้งที่ยังคิดอยู่เลยว่าแพรวสิย่างมาเราสิเป็นจั่งใดเนาะมันก็ยังแม้กระทั่งเปลี่ยนการเดินนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูเปลี่ยนการเดินเป็นการเดินแบบ ตามนั้นเลยใช่ไหม
แม่น
เนี่ยพี่น้องความเป็นศิลปินของนาง <laughs> นางเอกใหม่ของเรา
ค่ะ
<laughs> โอเค ช่องไร้สาระอ้อนอัจฉราก็ จะมา
ขอบคุณมากๆเลยค่ะได้เกียรติเข้าไปอยู่ในช่องพี่อ้อนด้วย
<laughs> ก็ยังว่ามีสาระสิผู้ใดมีสาระสิบ่ได้อยู่ช่องนี้ <laughs> ค่ะเก็บภาพนางเอกสาวหล่อของวงนะคะติดตามได้นะคะกะสิบ่ซ้ำเก่าดอกน้องสิบ่ซ้ำเก่า บทบาทลางมื้อก็นั่นล่ะก็เห็นนั่นล่ะเดี๋ยวผมยาวเดี๋ยวผมสั้น แต่ทำได้หมดเด็กคนนี้เก่งมาก แล้วก็จะเป็น พี่อ้อนขอให้เป็นเบอร์หนึ่ง ขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่ไม่ใช่แบบอันนั้นกันนะเบอร์หนึ่งทุกคนเลยให้เป็นเบอร์หนึ่งทุกคนเลย จะชื่นชมนั่งชื่นชมความสำเร็จของน้องความเก่งของน้องขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติช่อง <chuckles>